อืม
ตรงนี้น่ะน่าจะเป็น
นั่งสมาธิบ่
เป็นพระมาอยู่ตะกี้น่ะ
อ๋อ
พระมาอยู่เอาพระพุทธรูปมาไว้ ส่วนมากตรงนี้ก็คือวัดดีๆนี่เองก็คือเป็นวัด ธรรม สงฆ์ ที่ที่มาของคำว่า ถ้ำช้าง
อืม
ที่มีหินงอกหินย้อยตกลงมาเราบังเอิญเป็นช้างมีหูนำได้เห็นบ่ มีหูนำมีตาพอมา
อืม
โอ้เย็นเด้
สอนเล็กน้อยทุกคนทุนาอาบน้ำ
โอ้ ฮ่าฮ่าเย็น
โคตรคักเลยอ่ะ มาฮอดแล้วทางเข้า โอ้ แล้วฮอดแล้ว
เออ
ปิดหรือบ่
ปิดบ่
ว่าปิด
โอ้ปิดนะ
อ๋อ
โอ้ใครไปเลยเนาะ
รุ่นไข่เอา
โอเคโอเคโอ้ใครเอา
อ๋อทุกคนตอนนี้ก็คือเฮามาฮอดถ้ำช้างแล้วจ้า กะเฮาก็ยังบ่ฮู้ว่าถ้ำช้างเป็นจังใดนะทุกคนเพราะว่าเป็นการมาของเฮาครั้งแรกนะทุกคนนี่ ก็มีโอกาสได้มากราบไหว้นะทุกคนนี่ ฮอดแล้วถ้ำช้างนะจ้า ตายก็บ่มีนักท่องเที่ยวคนอื่นเลยเนาะคือบ่เห็นนักท่องเที่ยวคนอื่นเนาะทุกคนก็มีแต่ สิเฮาเนาะทุกคนก็ไข่เองเนาะหัวก็ได้ อ่ามีดอกไม้อีกงามๆดอกไม้ก็ได้
วันนี้เฮาเหมาเฮาเหมาเลยมื้อนี้น่ะ
เหมาเลยนะทุกคน
เปิดอยู่บ่อ้าย
เปิดอยู่เนาะโดยนี่ยังเปิดอยู่นะทุกคน
คอนเทนเนอร์
คนเท่าไหร่วะ นี่เขาเอาปีขึ้นนะทุกคน คนเท่าไหร่บะ
คนเป็นบุญหะเอ่อพูดละห้าพัน
คนละห้าพันนะทุกคนนี่
คนห้าพัน
ห้าพันจ้า นี่เมื่อกี้เขาไปซื้อปีมาเนาะทุกคนกับปีหนึ่งห้าพันนั่นเองทุกคนเขาก็เอาไปสองปีนั่นเองนะทุกคนนี่
โอ้นี่เนาะ
<laughs> ไปเดี๋ยวไอ้ผู้ไทยดำจะพาเขาขึ้นเนาะ
เจ้าแล้วพาขึ้น
ฮะ
อ๋อดีพาขึ้นเองดีพาขึ้นเอง
เพราะเขาเป็นการมาครั้งแรกของเขาเขาก็เลยบอกเส้นทางนะทุกคนนี่
ทำสางทำสาง ปะ
ทำช้างก็มีช้างด้วยทุกคน
มีสางอยู่
อยู่ข้างประตูทุกคน
ประตูอันนี้อ่านอ่านทางไหนนี่อ่านทางไหน
นี่
วัด
วัด
สา
วัดสะ
สรัต
รัตน
นามะนิ
มณี
บ้านถ้ำ
บ้านถ้ำทุกคน
บ้านถ้ำอ๋อบ้านถ้ำ
มันมันมาเห็นเนาะมัน
มันเป็นบ้านถ้ำเนาะ
เป็นบ้านถ้ำ
ไปสาวขมวน
สมัยตะกี้น่าจะเป็นเป็นถ้ำเป็นเมือง
แมน
เนี่ยไอเมืองหนึ่งอะทุกคนนี่
อันนี้สางสางสีขาว
มีช้างเนาะ ช้างสี
อันนี้สางสีดำ
ดำกับสีขาวนะทุกคน
สีดำกับสีขาว
ไป
ไปมาฮอดแล้วทำสางบานทำ
ฮอดแล้วจ้า มีบนนั่งมีบนนี้ทุกคนนั่งเย็นเนาะเวลาแบบลงมาแต่เทิงอะ
แม่นบ่
ก็มานั่งอยู่นี่
โอ้เป็นแต่เย็นเนาะสงบเงียบดีเนาะ โอ้เฮา
มาฮอดแล้วทำช้าง
เขาจะขึ้นทางไหนนี่
บ้านถ้ำทุกคนเฮากับบ่ฮู้คือกัน
สงบเงียบดี
<laughs> ขึ้นทางไหนดีทุกคน
เย็นดีเลยอ่ะ
ไป ไปตามขั้นไดนี้เลย
ข้างนอกอากาศร้อนเลยแต่ว่าเข้ามานี่เย็น
แม่อยู่ในใกล้ๆใกล้ๆถ้ำก็จะเย็นประมาณนี้ทุกคน
เออเย็นไป
ไป มีพระแล้วนะทุกคนพูดนะ ไปขึ้นทางนี้จ้า ขึ้นทางนี้แล้วลงมาทางไหนล่ะ
นี่แหละขึ้นนี่แหละ
ไปทุกคน นี่ ทางขึ้นกัน จะเป็นประมาณนี้นะทุกคน กินอิ่มแล้วเรากลับมาย่างแล้วทุกคน ยังไม่พอใส่ซ้ำ <laughs> แกรู้สึกอยู่ได
ใจเย็นนั่นแหละบอกออกกำลังกายคว้าเราไปเลี้ยนอยู่
บ่า
เฮ้ย เอาไปเลี้ยนยังได้คนวะ
แล่นอะแล่นประมาณ สองสามเทื่อแล้วค่ะ รู้สึกเมื่อย รู้สึกเมื่อยแล้วทุกคน
เลยปะ ฮอดแล้วนี่ ฮะ ฮอดแล้ว ฮอดแล้ว
พอแล้วทุกคน
ฮอดแล้วสักขมลฮอดแล้วก็คือวัด
พอแล้ว
สางนี้
พอแล้วจ้า
ปีนบ่ไก่
อึ๊บบอกไก่ทุกคน
ขึ้นมาฮอด
ขออนุญาตนั่งเด้อ
ที่เขาเนี่ยเข้ามาแหละแล้วก็เป็นหูถ้ำนี่แหละ
เมื่อย พอแล้วทุกคน ทางในก็จะเป็นประมาณนี้จ้า ก็จะโล่งๆแบบ
เราจะต้องไปทางขวาก่อนนะ เราต้องไปทางขวาก่อน แล้วกลับมาขึ้นไปเบื้องซ้ายถึง
อันนี้คนบ่เมื่อยเนาะคน
ฮะ บ่เมื่อยคือหายใจแห้งซื้อ
บอก บรรยากาศทางในทุกคน ก็เย็นๆนี้เนาะ อากาศดีคนเย็นดี แต่บ่เห็นมีคนจะคนเลย
นี่แหละหนังที่นี่เหมือนคนบ่
เฮ้ย ไป เดี๋ยวจะหน่อยเฮาย่างต่อนะทุกคนเดี๋ยวซ้ำเมื่อยแป๊บนึง
ถามมา โอ้เข้าเมยบ่ โอเค
อ้าวทุกคนตอนนี้ก็คือหายเมื่อยแล้วเนาะ ก็ ฮือเสื้อแขนยาวออกมาเลยเนาะเพราะว่าอากาศมันบ่มีอะทุกคน ไปตอนนี้ก็คือได้เวลาย่างแล้ว กูรู้สึกว่าเอาเสื้อแขนยาวออกแล้วเย็นวาบเลยทุกคน ไป นี่คือเป็นการมาครั้งแรกของเราแล้วทุกคนพูดนะ เส้นทางทุกคนพูดนะ ก็จะเป็นประมาณนี้จ้า กะสไตล์เดียวกับคือทำน้าแอร์นะทุกคน การย่างอะไรเนาะนี่ แต่รู้สึกว่ามื้อนี้แบบ
เป็นไง
นักท่องเที่ยวบ่มี <laughs> อันนี้ก็จะเป็นผนัง
อันนี้เป็นหินงอกหินย้อยหินย้อยลงมา
ผา จะมีอ่า ต้นไม้น้อยๆนะทุกคน <laughs>
เป็นมอสมอส
นี่
มอสเอิ้นมอส
ทางพุ่นทุกคนทางเทิง จะเป็นประมาณนี้
นี่มาเบิ่ง
มีน้ำหยดน้ำย้อย
นี่ นี่ถ้าเบิ่ง หิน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 ย้อยอันนี้คือหินย้อย
ไปอย่างต่อทุกคน ทางคุณก็จะเป็นถ้ำนะทุกคนแจ้งๆนะ
ทาง
ทางลงอ่ะ เดินทางต่อ อากาศดีทุกคน อากาศเย็นเย็น แม่น
สบายนะ
ลมพัดเข้ามาเลยนี่ทุกคนเบิ่งแต่อันนี้ทุกคนนี่ ปิวเนาะ ไป
เดี๋ยวเขามาไหว้พระผมจะไปใส่
เดี๋ยวเราจะไปไหว้พระนะทุกคน ข้างใน
นี่เขาจะเข้าไปนี่แหละ
เราจะเข้าไปไหว้อยู่ทางในนะทุกคน
อ๋อนี่เข้ามาไหว้พระ ไหว้พระห้องนี้นะ อะไร
ประวัติความเป็นมาของถ้ำช้าง
อ๋อว่าคันมา <laughs> อย่ามาถามเฮา
เป็นหยัง
อันนี้เป็นน่าจะเป็นมองหนังสมาธิมากกว่า
อ๋อ
มองหนังสมาธิวิปัสสนาของพระกรรมฐานพระ โบราณ
น่าจะแม่น
เดี๋ยวเขาขึ้นไปเบื้องเทิงเลย
นะทุกคน
เดี๋ยวจะมีทั้งเทิงมีหักยังไงผมพาขึ้นไปเบื้องเทิง
อีทคิดว่าจะเป็นบ่อนไหว้
ฮะ อ๋อนี่บอก
แม่น
มองนี้น่ะน่าจะเป็น
นั่งสมาธิบ่
เป็นพระมาอยู่ตะกี้น่ะ
อ๋อ
พระมาอยู่เอาพระพุทธรูปมาไว้ ส่วนมากตรงนี้ก็คือวัดดีๆนี่เองก็คือเป็นวัด มีของนี่ตามเธอเอา
แม่น มีของเอาเลย
ธรรม พระสงฆ์
เก็บไว้ให้เพิ่นก่อน <laughs> ไปทุกคน ออกไปหา ออกไปข้างนอกไปไหว้พระ
ไปเบิ้ง ไปเบิ้งพระยุงเทิงจะมี
มีทั้งเทิงพร้อมทุกคน
มีเป็นหินงอกหินย้อยที่เป็นรูปรูปสางหรือจะเป็นอย่างใดนั้นถ้าเบิ้งเอา
ไปกันเลย แล้วทุกคนนี่เราจะไปไหว้ ไปกราบเนาะพระทางเทิงพุนะ นี่ ก็จะเป็นบรรยากาศทางนอกนะทุกคน นี่ ไปเดี๋ยวเราจะย่างขึ้นมา
ไปครับ
ไต่ขึ้นไดขึ้นก้อนทุกคน
นี่ขึ้นไปทางนี้ตามมาตามมา
นี่ก็เป็นเรื่องการซ้อมแบบ
ขึ้นไปเบิ่ง
ไต่เขาได้ดีนะทุกคน
รูปสาง
นี่ ออกกำลังกายยามสวยนะทุกคน
เอาขออนุญาตอัพคลิปนี้ก่อนก็ได้นะฮะมี
ไป
ปู่ย่าอยู่ทางขวา เอาขึ้นไปทีปะ
นี่พ่อปู่แม่แม่ย่านะทุกคน
ปู่ย่าอยู่ทางขวา
นี่ไป ส่วนทางเทิงก็จะเป็นพระใหญ่นะทุกคนนี่ มีพระประจำวันเสาร์พร้อม นะ
ไป
ไปเดี๋ยวเราจะขึ้นไปกราบไหว้นะทุกคน
มาแล้ว แล้วเลือกไฟมา นี่เราขโมยนะเบิ้งอันนี้ นี่แหละ รูปช้าง จะเป็นหินงอกหินย้อย
อ๋อ
อ่ะเข้าไปเบิ้งใกล้ๆนะ
ลูกสาวนะทุกคน
มาเป็นหินงอกคือวะ
คืออยู่ได้ล่ะ
มันเทิงกับแม่นะ เทิงกับแม่
คืออยู่ได้ล่ะคือรูปสร้างได้ล่ะ
นี่แหละที่ที่มาของคำว่าทำสาง
อืม
ที่มีหินงอกหินย้อยตกลงมาเราบังเอิญเป็นสางมีหูนำได้เห็นปะ มีหูนำมีตาพอมา
หิน มีครบเลย
มีงะมีงวงมีงา อ๋อสุดยอด
นบ
โนบันอาสาธุขอให้
สาธุสาธุ
ขอให้ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยในปีนี้เด้อสาในปีนี้และปีหน้าปีต่อๆไป ใน
สาธุ
วันเข้าพรรษานี้ขอให้ อ่าขอให้อย่าง นึกนึกเอา
ขอให้ นึกออกแล้วทุกคน
ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง
ที่เข้ามาในชีวิตประสบผลสำเร็จหน้าที่เวียกงาน
อืมเงินทองนั้นสิไหลเข้ามาเอง
มีแต่สิ่งที่ดีๆประเสริฐก็มีคนฮักคนแพงนะทุกคน
อืม โดยสาธุสาธุสาธุ
<laughs> เจอแต่คนที่ดีๆประมาณนี้ทุกคนสาธุ
สาธุสาธุ ธุ
ไป
ปะนี่เขามาฮอดจุดหมายเขาละ
มาฮอดแล้วทุกคน
โอเคไปออก
ครั้งแรกเราที่เห็นเนาะ
เออ
เป็นหินที่เป็นรูปช้างนะทุกคน
เออ
มีทางเทิงนำแล้วก็ทางลงนะทุกคน ไปเดี๋ยวตอนนี้ก็คือ จะออกแล้ว
มหัศจรรย์ ไป
ไปเราจะ อยากออกแล้วทุกคน ไป สิ่งมหัศจรรย์ แล้วก็จะเป็นพระใหญ่นะทุกคน องค์พระนะทุกคน นี่ ไปเดี๋ยวเราจะย่างลงกันแล้ว แต่ว่าก่อนที่เราจะกลับลงนะเราจะมา บริจาคนะทุกคนปัจจัยประมาณนี้สาธุทุกคนนี่นั่นก็จะเป็นตู้บริจาคเนาะ เดี๋ยวเราจะ
ไปไป
ป้อน
ไป
ปัจจัยลงใส่ตู้เนี่ยทุกคน
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มี สวาคาโต
คือเราจะป้อน ปัจจัยลงในตู้บริจาคนะทุกคน
แม่นอยู่บอกในตู้บริจาคเนี่ย <laughs> แม่นอยู่ได้เนาะ
อืม สาธุ
สาธุสาธุบุญลุงบุญลุง
อันนี้ก็คือเขาจะได้กลับลงแล้วนะทุกคนกะเฮ็ดบุญไปด้วยนะทุกคนทุกการเดินทางของเรานะทุกคนก็รู้สึกอิ่มบุญอิ่มศีลกันไปเลยนะทุกคน ไปตอนนี้ก็คือจะกลับลงกันแล้ว อันนี้ก็จะเป็นพ่อ
นี่เป็นฤาษี
พ่อปู่ฤาษีนะทุกคน
ฤาษีแล้วก็ปู่ย่า
ปู่ย่าพร้อมนะทุกคน
แล้วก็ อันนี้อ่านจังไดอ่ะนางหยังนางแน่นแน่น
นางแมน ตำผ้า
อ๋อเพิ่นตำผ้า
ลอท่าพระศรีอาน
อืม
อุปถัมภ์พ่อวงแก้วอ๋อมีสื่อของผู้อุปถัมภ์พร้อมทุกคน
อืม อืมอ๋อ อืมอืมทอผ้าเขาเรียกว่ารูปหยัง
ทอผ้านะทุกคนกำลังนั่งทอผ้ากันเลยนะทุกคนโหนี่เลย
<laughs> อืมอืม
นี่ก็เป็นสังสินไส้นะทุกคนนี่ อันนั้นก็คือพระพิฆเนศ ด้านปุ่นนี่ก็เป็นสังสินไส้
อืม คือ
หอยสังบ่อันนะ
เออหอยสังแต่ว่า
หอยสัง
สังทองแต่ว่า
สังทองลูกแม่ <laughs> อันนี้เป็นอะไรอย่างพระอินทร์ อินทร์พระพรหมบ่
เขาต้อง กระดึบพ่อเบิ่งออกอยู่
พระอินทร์พระพรหม
<laughs> เพราะว่า
ด้านนี้เนาะ
เพราะว่าเป็นสังปันท้องถิ่น
อ๋อ
<laughs> สังปันในท้องถิ่นเอง
นี่ทุกคน
บ่ได้แม่นสังปันแบบ
เป็นการปั้นโดยชาวบ้านน่ะจะเป็นประมาณนี้
ปั้นโดยชาวบ้านกะเราก็ต้องจินตนาการนำนะ
นี่
เอาปะ
ไป
กะถือว่างดงามสำหรับ
งดงามดีนะทุกคน
สังปัน
ไปตอนนี้ก็คือ ลงกันจ้า ตอนลงนี่คือแบบ วาบเลย <laughs> ได้เห็นบุญแล้วกันรู้สึกอีบุญอิ่มซินกันไปเลยทุกคนไปเดี๋ยวพบกันที่ด้านล่างนะจ๊ะ
ยำขึ้นน่ะนะ โอ้ย
ยามลงคือว่าคักค่ะทุกคน
เออยำลงนี่โอ้ฝันผิวไหวมันสายน้ำ
ยามลงทุกคน
<laughs> เบาปัดปุยนุ้ย
แหวะลงเลย ไม่ได้ตั้งใจแล่นทุกคนเพราะว่าขั้นไดบันไดมันไดนะทุกคน มันก็เลยแบบ ประดุบประดุบลงประมาณนี้ทุกคน
ถ้าได้ตัวนี้เลย เดี๋ยวเดี๋ยวผมมาก่อนที่ปิดคลิป ฮะดึงดึงมาก่อน เริ่มเริ่ม
อ้าวทุกคนตอนนี้ก็คือเฮาก็ออกมาจากถ้ำช้างทุกคนแล้วกลับมา อ่ะ เศร้าเมื่อยอยู่ที่อเมซอนนั่นทุกคน ก็สั่งน้ำไปเนาะ
อ่ะ
<laughs> ซามะนาว
อากาศร้อนอากาศร้อน
ที่บัวใส่ที่บัวใส่น้ำตาล
เราเริ่มตัด
อันนี้กัน
เสียง
ซามะนาวที่ใส่น้ำผึ้งทุกคนก็คือแซ่บหลายนะทุกคนกินกับขนม
อันอันนี้ขนมจักอีขนมอย่างข้างหลังนะ
ขนมอย่างกับบัวนะทุกคนเนี่ย
แซ่บอยู่ได้นี่
ก็แซ่บอยู่ได้ล่ะนี่ ก็เศร้าเมื่อยทุกคน กับปีนผู้ปีนผาเนาะอ่าก็มา แก้เมื่อยประมาณนี้ทุกคน บรรยากาศภายในร้านทุกคนก็คือ อ่ามีคนมานั่งหลิ่นทุกคนได้หลายคนมานั่งหลิ่นกินจิบจิบประมาณนี้ทุกคน
อย่า
บรรยากาศภายในร้านเนาะคนก็จะมีแบบคนกับเจ้ามานั่งเซาหมอกเซาเมื่อยเนาะคนเฮ็ดเวาะเฮ็ดเวียกเนาะเหมาะกับการแบบนั่งชิลๆประมาณนี้ทุกคน ก็คือพวกเรานี่เองทุกคนเจ้าก็มานั่งชิลๆเนาะก็คือเมื่อย เราจึงออกเดินทางทุกคนเดี๋ยวจะไปเสนั้นก็อย่าลืมติดตามรับชมกันทุกคนตอนนี้ก็คือนั่งแก้เมื่อยก่อนแป๊บนึงทุกคนนะบรรยากาศทางน้องนะทุกคนโคตรได้เลยเนาะคันอ่าคันบ่แดดนะทุกคน อากาศโคตรดีเลยคันว่ามันแบบบ่แดดนะทุกคน ไปตอนนี้ก็คือเราก็ได้นั่งเศร้าเมื่อยจังหน่อยจะได้แล้วออกเดินทางกันทุกคน เดี๋ยวเจอกัน ในตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะไปใส่น้ำกันอย่าลืมติดตามรับชมนะทุกคน